ก็คือ 9 นาฬิกา 29 นาทีนะคะ ขอเชิญขบวนขันหมากอันเป็นมงคล ให้เข้าสู่บ้านเข้าสู่พิธีขอเชิญค่ะ อ้าวเชิญค่ะ เชิญค่ะ ประตูแรกเป็นประตูเงินนะคะ เงินรุ่งเรืองร่ำรวย ถ้าอยากจะรุ่งเรืองร่ำรวย ก็ต้องเงินต่อเงินมา วันนี้ เงินเงินหลานเจ้าสาวเอง ขบวนเงินก่อน เจ้าบ่าวต้องเต้นก่อนเต้นก่อน เงินแล้วนะคะ ยังมีแม่แก่แม่เฒ่า ค่ะ สำหรับ พานกล้วยอ้อยน้องเจ้าสาวมานี่พานกล้วยอ้อยมาพานความอุดมสมบูรณ์มั่งมีเงินทองกล้วยอ้อยมา กล้วยอ้อยมา กล้วยอ้อยมา พานกล้วยอ้อยมาอัยการ เอาเหล้าแลกกล้วยอ้อยพานกล้วยอ้อยไม่ต้องกั้นนั่นคือความรุ่งเรืองขอเชิญ กล้วยอ้อยมาขบวนนี้มาทางนี้ค่ะมาทางนี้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 แม่แก่เรียกก่อนกล้วยอ้อยนะคะกล้วยอ้อยมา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  กล้วยอ้อยกล้วยอ้อยเราที่สิบมา รุ่งเรืองรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์กล้วยอ้อยเราไม่ต้องกั้น มา พรนิวัฒน์ พรนิวัฒน์รับพานกล้วยอ้อย พระพินยองรับ วางข้างประตู เอารับรับรับวางความรุ่งเรืองความรุ่งเรือง ค่ะค่ะค่ะนอกนั้นยังก่อนนะคะยัง ค่ะ ขบวนอันเป็นมงคลนะคะ ทั้งลูกทั้งหลานนะคะ กำลังเข้ามาแล้วนะคะ ขบวนมงคลประกอบไปด้วยต้นกล้วยต้นอ้อย นั่นคือความอุดมสมบูรณ์นะคะ ใบคูณอยู่ในขันหมากเอก นั่นก็คือความค้ำคูณนะคะ เราสังเกตว่าเวลาเข้าบ้าน เวลาสร้างบ้านนะคะ จะเป็นใบคูณ เอารองเสาเอกเสาโท ความหมายอันเดียวกันนะคะ ก็คือความค้ำคูณนั่นเองนะคะ ต้นกล้วยต้นอ้อย ยิ่งอุดมสมบูรณ์ได้มามาก ยิ่งสมบูรณ์มากนะคะ ในขันหมากนั้นจะมีถั่วมีงานะคะ ดอกรัก ดอกดาวเรือง บานไม่รู้โรยนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ก็ทำให้หยิบเงินเป็นทองเงิน หยิบทองเป็นทอง อ้าว ลูกสาว
อะไร เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวนั่งลงประนมมือ นั่งลงประนมมือ ว่านะโมสามจบตามนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา